สวัสดีค่ะ อ่ะต่อไปก็นะคะอ่า อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มต้นด้วยการที่เราไปเรียนแล้วการเรียนการสอนเป็นอย่างไรบ้างนะคะเริ่มต้นทำธุรกิจสปานะคะก็ต้องมีขั้นตอนนี้ด้วยนะคะอ่าสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์เลยนะไม่มีประสบการณ์เราก็อาจจะต้องใช้เวลานะคะเอ่อต้องใช้เวลา สองถึงสาม วันนะคะแล้วก็คอยหมั่นนะคะคอยไปดู คลิปนะคะวิดีโอหรือว่า ไปดู ร้านนะคะไป เทสไปให้เขาให้บริการเรานะคะ หลากหลายมากมากหน่อยนะคะแล้วก็ด้านทำการบ้านเยอะๆหน่อยนะคะ ของกูเฟื่องนะคะของกูเฟื่องนะอันนี้ยกตัวอย่างเปรียบเทียบนะคะเวลาครูเฟื่องไปเรียนนะคะหนึ่งเราเวลาติดต่อสถานที่เรียนเราชำระค่าเรียนเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะมีวิชาละหนึ่งวันนะคะอ่าสปาเวียดนามก็จะมีตั้งแต่นวดหน้าก็หนึ่งวันนะคะนวดหน้าสปาหน้าแล้วก็นวดศีรษะสปาศีรษะอีกหนึ่งวันก็เป็นสองวันนะแต่สำหรับครูเฟื่องจะไวตรงที่ว่าครูเฟื่องมีประสบการณ์อยู่แล้วเราแค่ไปเพิ่มเทคนิคแต่ถ้าคนไม่มีประสบการณ์เลยมาปรึกษาก่อน <laughs> เราจะได้เริ่มต้นว่าควรจะเรียนขั้นตอนไหนก่อนแต่นะคะการเรียนการสอนนะเราจะมีคลิปวิดีโอออนไลน์ให้ไปทบทวนเมื่อคุณชำระเงินเสร็จแล้วนะคะตกลงว่าเรียนแล้วนะคุยติดต่อปรึกษาอะไรกันเรียบร้อยแล้วทำแน่ชอบแน่จะทำอาชีพนี้จะสร้างอาชีพนี้อย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บนะคะครูก็จะส่งคลิปวิดีโอนะคะคลิปวิดีโอออนไลน์นะคะสปาศีรษะออนไลน์ไปอยู่ที่ว่าคุณเรียนกี่คอร์สนะถ้าคอร์สหน้าก็จะเป็นสองคอร์สก็จะเป็นสองคลิปให้นะเราไปทบทวนไปดูอันนี้สำคัญมากๆเอออันนี้คือสำคัญนะเราจะต้องไปเรียนรู้ไปดูคลิปให้เข้าใจให้ เคลียร์นะคะว่าเออ step เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะเวลาเรามาเรียนจะไวมากๆเลยนะคะจะไม่ต้องมีคำถามจะต้องไม่ตั้งคำถามไม่งง <laughs> เออสำคัญที่สุดก็คือไม่งงนะคะไปดูเออเวลาเรามาเรียนนะคะเวลาเออครูนะคะทำให้อะไรให้เราก็จะนึกภาพออกอ๋อทำแบบนี้แบบนี้เราผ่านหน้าผ่านตามาแล้วเราไปรับบริการว่าผ่านมาแล้วอย่างเงี้ยเราจะไวมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อเรียนให้ไวต้องเรียนรู้ก่อนทำการบ้านล่วงหน้าก่อนที่จะมาเรียนอันนี้ก็คือว่าถ้าตกลงเสร็จชำระเสร็จครูก็จะส่งคลิปวิดีโอให้ก่อนมีคำถามอะไรนะคะถามนะคะถามปรึกษาได้ หรือว่า จดคำถามตอนที่เรามาเรียนเราจะได้สอบถามโดยตรงนะคะเราจะได้สอบถามโดยตรงได้สงสัยอะไรมีอะไรคือคิดมาให้หมดอันนี้คือคำแนะนำสำหรับการที่เราจะไปเรียนไม่ว่าจะเรียนเทรนเนอร์ส่วนตัวหรือว่าจะไปเรียนสถาบันอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำการบ้านก่อนเราจะเรียนรู้ไวนะเราจะเรียนรู้ไวไม่ยิ่งถ้าเราไม่มีประสบการณ์เรายิ่งต้องสนใจมากๆแต่ถ้ามีประสบการณ์แล้วเราแค่ไปรับเทคนิคเข้ามามันก็จะไวอีกแบบหนึ่งอ่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะที่สำคัญตอนขั้นตอนต่อไปเรียนจบแล้วเราต้องมีใบประกาศ นะเรียนจบแล้วเราต้องมีใบประกาศนะคะแล้วก็นำใบประกาศนั้นนะคะไป ขึ้นทะเบียนแล้วไม่เชิงขึ้นทะเบียนจ่ายภาษีนะคะที่เทศบาลใกล้ที่ร้านที่คุณเปิดเหมือนครูเฟื่องเปิดที่สุราษฎร์ครูก็ไปเทศบาลสุราษฎร์ถูกไหมไปทำการว่าเราจะเปิดร้านนะเราจะต้องมีการเสียภาษีไม่ว่าจะเป็นภาษีป้ายนะคะภาษีร้านอันนี้ก็จำเป็นสำคัญด้วยนะไม่งั้นเวลาเขามาตรวจแล้วเราไม่มีนะคะการขึ้นทะเบียนเหล่านี้หรือว่าการเสียภาษีเหล่านี้เราก็อาจจะโดนปิดง่ายๆเลยนะคะโดนปิดง่ายๆหรือว่า จะมีปัญหาในขั้นตอนต่อไปนะคะนำใบประกาศเรียนจบแล้วเปิดร้านให้เสร็จนะคะถ่ายรูปร้านให้เรียบร้อยแล้วก็ไปขึ้นทะเบียนนะคะถ้าคุณ ไม่มีใบนวดนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงหรือความงามหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงที่คุณขึ้นทะเบียนสบส คุณก็ไปแค่เทศบาลแล้วบอกเขาว่า ทำในลักษณะร้านเสริมสวย เราก็จะเสียภาษีแบบหนึ่งแต่ถ้าคุณนะคะมีใบความงามหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงคุณขึ้นทะเบียนนะคะสบสเหมือนครูเฟื่องนี่ขึ้นทะเบียนสบสครูเฟื่องก็ไปติดต่อที่สาธารณสุขนะคะเอ่อสองอย่างนี้แตกต่างกันยังไงนะคะอย่างแรกขึ้นทะเบียนแค่เสียภาษีที่เทศบาลคุณก็เปิดร้านทำได้เลยแต่ถ้าคุณไปขึ้นทะเบียนคุณมีใบสบสถูกต้องที่สาธารณสุขความเชื่อถือของลูกค้าก็จะมากขึ้นว่าได้รับการรับรองนะคะจากสาธารณสุขถูกต้องเอออันนี้ก็จะเป็นความมั่นใจนะคะเอ่อความมั่นใจนี้ก็จะเกี่ยวกับว่านะคะคู่ค้า <laughs> หน้าทำอาชีพเดียวกันอาจจะมีการบอกมีการฟ้องอะไรกันแล้วก็มีคนมาตรวจทางสาธารณสุขมาตรวจเราก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นอันนี้ปรึกษาได้นะคะอันนี้ปรึกษาได้มันจะลึกลงไปลึกนิดนึงนะคะลงไปลึกนิดนึงอ่ะเตรียมเรื่องพวกนี้เสร็จคุณก็นะคะอ่า step ต่อไป step ต่อไปมันก็จะเกี่ยวกับการทำการตลาดนะคะเดี๋ยวพบกันใน อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ก็ฝากไว้เรื่องการเรียนก่อนนะคะฝากไว้เรื่องการเรียนก่อนก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะคุณเพื่อนนะคะ Beauty Massage สุราษฎร์ธานีนะคะสปาเวียดนามสุราษฎร์ธานีใครมีคำถามใครมีปัญหาหรือว่าสนใจนะคะสามารถสอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย